โอเค วันนี้เรื่องระยะดูดที่มีประสิทธิภาพ นะคะ ดูเหมือนจะเป็น ยังไงอะ จะเป็นประเด็นสำหรับมือใหม่ทุกคนเลยที่ ไม่เคยมีปั๊มมาก่อน หรือว่าบางคนก็มีปั๊มมาตั้งนานแล้วแต่ไม่เคยได้ยินความรู้เรื่องนี้เนาะ เรื่องระยะดูดนะคะ ซึ่งบางคนก็ยังคิดว่า บางคนยังมีปัญหาที่แบบว่ายังไงอะต้องตั้งอยู่ในจุดที่น้ำท่วมไม่ถึง เนาะหรือไม่ก็ไม่มีคนมาขโมยเนาะ บางทีก็ปั๊มกับสระอยู่ห่างกัน เป็นสิบสิบเมตรเลย สมมุติว่าสระอยู่นู่นปั๊มเอามาเก็บไว้ในบ้านกลัวปั๊มหายนะคะ สวัสดีนะคะทุกคนพี่สมัยรอดฝุ่นโอ้ เป็นครั้งแรกที่เพิ่งได้อ่านสวัสดีของพี่สมัยเลยเนี่ย <laughs> โอเคค่ะไปต่อนะก็คือ ระยะดูดวันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าระยะดูดที่มีประสิทธิภาพกับไม่มีประสิทธิภาพอ่ะมันต่างกันยังไงนะ อันแรกเลยนะคะ ก็คือ ความยาวของท่อดูดเนี่ยระวังอย่าให้มันยาวมากๆนะยาวมากกว่า20เมตรอะไรอย่างเงี้ยนั้นไม่น่า work แล้วต่อให้เป็นทางราบนะคะ แล้วก็ ความลึกอย่างที่เคยบอกว่าลึกไม่ควรเกิน4เมตรนะซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่า พี่ๆได้ดูคู่มือของปั๊มหลายๆค่านะคะค่า NPSH หรือว่าค่า head ในทางดูดเนี่ยจะอยู่ที่ 3-4 เมตรเท่านั้นปั๊มบางรุ่นเนี่ยเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพตามที่เขาบอกจริงๆอ่ะคาปิด้าตอนนั้นเพิ่งเคยเปิด คู่มือของคาปิด้านะคะอิตาลีเนี่ยอันนั้นระยะดูดเหลือแค่แบบว่า 1-2 เมตรเองอ่ะ ซึ่งน้อยมากเนาะสำหรับใครที่มีเกจวัดแรงดูดนะคะคนนั้นก็จะโชคดีเพราะจะสามารถอ่านได้จากค่าเกจวัดแรงดูดนะคะ เนื่องจากว่า ในเกจวัดแรงดูดเราจะเห็นว่ามันจะมีค่าตั้งแต่ -1 จนถึง -0.1 จนถึง -1 นะ -0.1 ก็เหมือนกับว่าดูดลึก1เมตรประมาณนั้นแต่ว่ามันจะมี มันไม่ได้เป็นแค่ค่าความลึกอย่างเดียวนะอันนี้เป็นการเปรียบเทียบเฉยๆนะคะ มันได้ถึง -0.1 ถึงลบ จากประสบการณ์ของพึ่งเองนะ -0.1 ถึง -0.6 ตรงนั้นน่ะจำเป็นค่าที่มีประสิทธิภาพสูงสุด ไปหยิบเวเกวัดแรงดูดมาอันนึงดีกว่าตอนแรกว่าจะไม่หยิบเดี๋ยวอธิบายแล้วไม่เข้าใจ เดี๋ยวให้น้องไปหยิบเกวัดแรงดูดมาให้ดู สวัสดีค่ะ เบอร์รี่หงนะคะ ศึกษาและเรียนรู้เพิ่มเติมเยี่ยมมากเลยค่ะ มาฟังเลยคำถามผมเมื่อวานแน่ๆเลยนะคะ โอเคค่ะ มาฟังเลย มาฟังเลยนะ คำถามของทุกคนอ่ะ มีประโยชน์มากเลย ขอบคุณที่ถามคำถามเข้ามานะ เพราะว่า เวลาที่พี่ๆมีคำถามอะไรอ่ะ เชื่อเลยว่ามันจะต้องมีคนที่อยู่ในความกังวลอันเดียวกันนะ แล้วเวลาที่เราได้เพิ่งได้เอามาตอบเนี้ย คนอื่นก็จะได้ความรู้ไปด้วยเนาะ โอเค มาเริ่มกันเลยนะคะ ดูที่เกจนะ มีไอ้นี่ใหม่อะ <laughs> สติกเกอร์ของพี่ไต้ฝุ่น <laughs> โอเคค่ะ นี่ โอ้ย น้องเจ เดี๋ยวเขาก็รู้ว่าเป็นหน้าม้ากดไลค์ขนาดนี้ <laughs> เดี๋ยวให้ดูเกจอ่ะ ตึ๊ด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  เนี่ยเอียงหลบไปละ ไม่เห็น <laughs> นี่ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ เห็นไหมเกวัดแรงดูดอ่ะ มันจะมีตั้งแต่ 0 นะ ถึง -1 ถ้าถึง -1 เนี่ย น้ำไม่ขึ้นแล้ว ดูที่สีแดงนะคะ 0 ถึง -1 เห็นไหม -1 ดูที่สีแดงนะ สีแดง ถ้า -1 นี่คือน้ำไม่ขึ้นแล้ว ช่วงที่น้ำจะขึ้นดีที่สุดนะคะ มันจะอยู่ในช่วงนี้ 2 -2 ถึง -6 ช่วงนี้นะคะ -2 ถึง -6 ถ้าติด0เลยนี่ ต้อง ถ้าติด0แล้วมันยังออกอยู่ก็ต้องพิจารณาแล้วมีอากาศเข้าหรือเปล่านะคะ <laughs> มีอากาศเข้าหรือเปล่านะ แต่ถ้าอยู่ในช่วงที่ดีที่สุดคือ -2 ถึง -6 นะคะ อันนี้มันจะเป็นตัวบอก เหมือนกับว่าบอกเราเลยว่าแรงดูดอ่ะ มันเท่าไหร่ มันสูญเสียไปกับความยาวเท่าไหร่ สูญเสียไปกับความลึกของน้ำเท่าไหร่ สูญเสียไปกับความอุดตันของกองของอะไรเท่าไหร่นะ โอเคนะคะ ก็เลยจะทำให้ เรารู้ได้ว่าค่าทางดูดของเราอ่ะ มันดีแล้วหรือยัง มันเต็มประสิทธิภาพแล้วหรือยังนะคะ อีกอันนึงที่อยากให้ระวังเลยเกี่ยวกับค่าทางดูดนะคะ คือมุ้งเขียวเนาะ พยายาม เอาจริงๆนะ เอาจริงๆจากใจเลยนะ ไม่อยากให้ใช้มุ้งเขียวเลย เพราะว่ามันเหมือนเป็นการผลักภาระไปให้ปั๊มอ่ะ เมื่อมันตันแล้วอ่ะ เราไม่รู้หรอก มันไม่มีใครที่ลงไปงมดูมุ้งเขียวทุกวันหรอกว่ามันตันแล้วหรือยัง เอ๊ะวันนี้ตันแล้วหรือยัง วันนี้ตันแล้วหรือยังอย่างเงี้ยนะ ไม่มีใครกระโดดลงน้ำทุกวันหรอกนะคะ เพราะฉะนั้นก็ทางที่ดีอย่าใช้เลย ไม่อยากให้ใช้เลยนะคะ มุ้งเขียวอ่ะ เพราะว่าเราไม่ได้มีเวลาไปดูแลมันขนาดนั้น แล้วมันตันง่ายมากๆ การที่มันตันเนี่ยมันเพิ่มแรงดูดมากขึ้นนะคะ มันเพิ่มแรงดูดมากขึ้น ถ้าแรงดูดมากไม่พอน้ำมาไม่ทันก็จะเกิดสุญญากาศแบบนี้ แล้วก็ใบพัดหลุดปั๊มก็จะเสียนะคะ นอกจากได้เปอร์เซ็นต์ของอัตราการไหลได้น้อยลงแล้วอ่ะ ยิ่งมากขึ้นเนี่ยไอเกเนี่ยยิ่งมากขึ้นเปอร์เซ็นต์ของอัตราการไหลยิ่งน้อยลง มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเท่าไหร่ยิ่งน้อยลงไปเรื่อยๆ ในระยะดูดที่ลึก 6 เมตร หมายถึงลึกแนวตั้ง 6 เมตรอ่ะ ค่าทางดูดตรงนี้จะไม่ใช่ลบ 0.6 แล้วนะ เพราะว่ามันมีความยาวด้วย มีข้องอข้อต่ออะไรด้วยนะคะ มันอาจจะสูญเสียมากกว่าลบ 0.6 นะ โอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ อยากให้ ดูเรื่องข้องอข้อต่อด้วย อย่าให้ข้องอข้อต่อมันเยอะเกินไป หรือว่า งอแล้ว สูงกว่าปั๊ม อย่างเช่น อะ สมมุติว่าท่อดูดอะสมมุติว่าอันนี้เป็นแนว สมมุติว่ามือเพิ่งเป็นปั๊มนะ แนวท่อดูดเนี่ย ไปทางนี้ ไปทางนี้ แล้วก็ลงน้ำแบบนี้นะคะ แนวท่อดูดไปทางนี้แล้วก็ลงน้ำแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นไอ้ข้องอตรงเนี้ยมันต้องค่อยๆ slope ลงมา แล้วก็ลงน้ำ แต่ถ้างอแบบนี้ งอขึ้นแบบนี้ แล้วก็ลงน้ำ ตรงนี้ของช่วงท่อตรงเนี้ยจะมีอากาศขังอยู่เนาะ แล้วมันก็จะดูดไม่ขึ้น เพราะฉะนั้นช่วงท่อดูดให้ดูด้วยว่าค่อยๆ slope แล้วก็ลงน้ำนะคะ ถ้าพี่อภิรักษ์ถามว่าถ้าไม่ใช้มุ้งเขียวใช้ Y strainer ได้หรือเปล่านะคะ ใช้ Y strainer ได้ค่ะ ดีเลย เพราะว่า Y strainer พอมันอยู่ข้างบนกับเราใช่ไหม เราก็เปิดล้างง่าย เราเปิดล้างทุกวันอ่ะได้ strainer แต่ถามว่าระหว่างเปิดล้าง Y strainer ทุกวันกับลงไปงมมุ้งเขียวทุกวันเอาอันไหน <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะ อยากให้ ใช้ Y strainer มากกว่าเนาะ เพราะว่ามุ้งเขียวอะเราไม่รู้อะเราไม่รู้เลยว่ามันตันแล้วหรือยังนะคะ ถ้าเราไม่ได้ขยันเช็คขนาดนั้นก็อย่าไปใช้เลยนะคะ พี่นพดลมาช่วยพึ่งตอบว่าไม่ให้มุ้งเขียวต้องใช้ Y strainer แทนนะคะ โอเค นั่นแหละค่ะ วันนี้ก็ เป็นเรื่องท่อดูดที่ฝากไว้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งท่อดูดนะคะ ถ้าเราอยากขยายมากๆ อย่าใช้รถกลมนะคะ เพราะว่ารถกลมมันจะมีช่วงโพรงอากาศนะ อย่างที่พี่พึ่งเคยเล่าให้ฟังเนาะ ด้านบนเนาะ มันทำให้ น้ำเข้าไม่ดี เข้าไม่เต็มอย่างที่เราอยากขยายเอาไว้นะคะ เราอุตส่าห์ขยายแล้วใช้รถเบี้ยวดีกว่านะคะ รถเบี้ยวมีทั้ง PVC แล้วก็มีทั้งเหล็กด้วยนะคะ ลองหาดู PVC นะ เหล็กก็มีนะคะ วันนี้ก็ อยากฝากเอาไว้ว่าทางดูดที่มีประสิทธิภาพต้องมีอะไรบ้างนะคะ อันแรกเลยอย่าลืมดูระยะดูดที่เราจุดที่เราต้องไปตั้งปั๊ม หลาย ๆ ครั้งที่ลูกค้าซื้อไปแล้วมีปัญหาว่า เอ๊ะ ตั้งปุ๊บดูดน้ำไม่ขึ้น อันนี้เพิ่งถามก่อนเลยว่าดูดลึกเท่าไหร่ นะคะ เพราะฉะนั้นดูทำเลให้ดี หาทำเลทองของปั๊มตัวเองให้ดีนะคะ ต้องเลือกเอาระหว่าง เก็บปั๊มวิ่งมาเก็บปั๊มตอนน้ำท่วมกับตั้งปั๊มตรงนั้นแล้วมันไม่ได้น้ำเนี่ย <laughs> เราจะเลือกอะไร นะ บางคนอาจจะแบบไม่เก็ตไม่เข้าใจไม่เห็นภาพนะคะ แต่ว่าจุดตั้งปั๊มอ่ะมีผล มากๆเนาะ โอเค อยากให้ช่วยกันสรุปคนละข้อของประสิทธิภาพที่พี่พึ่งบอกว่าทำยังไงให้มันดี อ่ะ คนละหนึ่งข้อ ต้องตั้งตรงไหนอันเริ่มจากน้องทูนก่อน มีอะไรบ้างที่ทำให้ประสิทธิภาพ ของปั๊มดี
ไม่ใช้มุ้งเขียว
เออ ไม่ใช้มุ้งเขียวเก่งมากทุกคนตอบแข่งกับน้องด้วยนะ <laughs> น้องแอมมาข้อหนึ่งค่ะ
ดูระยะดูดแล้วก็ดูทำเล
ดูระยะดูดแล้วก็ดูทำเลที่ตั้งใช่ไหม ไม่ให้ลึกเกิน4 เมตรนะ ของน้องพร
ก็ ข้อต่อ ไม่เลอะเกินไป
โอ้โห เก่งมากเลยอ่ะ วิธีนี้ดีว่ะพี่พึ่งฉลาดนะเนี่ย <laughs> โอเค ทุกคน ทุกคนอย่าลืมตอบมานะคะ ช่วยกันสรุปนะคะ เพื่อนๆจะได้เข้ามาอ่านนะ เผื่อเขาไม่มีเวลาฟังทั้งหมดนะคะ ช่วยกันสรุปมาว่า ทางดูดที่ดีที่มีประสิทธิภาพที่เพิ่งเล่าให้ฟังอ่ะ มีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้ก็มีเท่านี้ขอให้ทุกคนมีความสุขและก็สนุกกับการทำระบบน้ำนะคะ สวัสดีค่ะ